แนะนำวิทยากร ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝน จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมให้ความรู้ รวมถึงทิศทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และภารกิจของศูนย์หยาดฝน ให้ความรู้การดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ กิจกรรมเสริมพลัง Empowerment Grounding สร้างความผ่อนคลาย สงบนิ่ง รู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน เพื่อเตรียมพร้อมเรียนรู้ บอกความรู้สึกจากท้องฟ้าที่ชอบ
แหมน้อยชีวิตจะสดใสเจิดจ้าอย่างนี้ นะเพราะว่าเราอยู่ทุกวันนี้มันมัวหมองเหลือเกินมันป่วย แต่สักวันจะต้องเจิดจ้าจรัสแสง
ขีดเขียนเวียนจินตนาการ ใช้เส้นสี รูปทรง สื่ออารมณ์ตัวตน และบอกเล่าความคิดความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมา
ตรงไหนคือเสือเจ้าหันแล้วหันแล้ว เสือนิสัยเป็นอย่างไรเจ้าแม่
ชอบกินอาหารชอบกินเนื้อเจ้า
ชอบกินเนื้อเจ้าแล้วมีนิสัยอย่างไรแหมเจ้า
อยู่ในถ้ำ
ชอบอยู่ในถ้ำเจ้ามีนิสัยอย่างอื่นแหมก็ หมดหรือยังเสือตัวนี้
หมดแล้วชอบกินเนื้อชอบอยู่ในถ้ำ
แจ้งบ่แจ้งแจ้งบ่แจ้งก็ฮ้อง
เออเนี่ยเออเนี่ยในบ้านนี้
เพราะว่าทุกคนก็ฟังเสียงไก่แล้วก็พอเวลาแล้ว มันขันสดเข้าสดเข้าจะเป็นต้องลุกนึ่งเข้ากันจะ
ขันเข้าขันเข้าเนาะจะเป็นจะได้ลุกนึ่งเข้าละเนาะไก่ตัวนี้มันตั้งขันท้องเราตอนเช้าเนาะ โอเคมีนิสัยอย่างอื่นก็เจ้า
เป็นขันเสียงม่วนก็
อ๋อมันขันเสียงม่วนเสียงขันพวกนี้ม่วนดังนะไหมเนาะ
เจ้าลากเสียงยาวจนรำคาญนะลูก
ฟังเหมือนไก่ตัวนี้ขี้จมเลยนะ
ยูงโอ้ บ่ธรรมดานกยูงตัวนี้นิสัยเป็นอย่างไรเจ้าค่ะเจ้า
เป็นนิสัยที่ร่าเริงครับ
ร่าเริง
ความสวยความงาม
ชอบความสวยความงาม
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี มีนิสัยอย่างอื่นแถมก็เจ้า
มี
บ่มีแล้ว นกยูงตัวนี้เป็นรักสวยรักงามนะคะ ร่าเริง อารมณ์ดี
เจ้า ก็ขอแสดงความดีใจที่เทศบาลมาได้มาอบรมร่วมเจ้า
เจ้า
แล้วก็ทาง พมจ. ทางกระทรวงยุติธรรม เปิ้นก็มีข้อคิดหลายอย่างเนาะ
เจ้า
แล้วจะเอาไปปฏิบัติในครอบครัว
เจ้า
และความฮู้ก็จะนักเจ้า
เจ้า
แล้วก็สนุกสนาน แบบบ่ต้องได้เครียดเจ้า
ค่ะ โอเค
ถ้าพูดถึงว่า
เจ้า
ทุกๆ คนเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันหมดเนาะ
เจ้า แม่น
ก็พยายามเอาปัญหานั้นออกบ้านมาก็เอาละไว้บ้าน แล้วปิ๊กไปเก็บใหม่
ขอขอบคุณเทศบาลตำบลป่าตุ้มค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ ผลิตโดย ทีม PR ศูนย์หยาดฝน